ทายสิว่าใครเอ่ย
นี่ถ้าทายถูกนี่ขอเตะปากทิ้งได้ไหมฮะ
ทายมาก่อนทายมาก่อน
โอ้โหไม่ต้องทายหรอกยายไข่เยี่ยวม้า
ไข่มุก
หน้าก็ไข่เยี่ยวม้า
แล้วเป็นอะไรอะดูเศร้าๆอะ
ไม่เป็นไรหรอก แค่ฉันคิดว่า จะมีไหมสักวันหนึ่งอะในโอกาสของชีวิตฉันเนี่ย ที่ฉันจะได้ทำตามอย่างที่ใจฉันฝันเอาไว้อะ
ทำอย่างที่ใจฝัน <laughs> แน่ๆบุ๋มกับไข่มุกใช่ไหม
อะไรวะ อ๋อใช่บุ๋มกับไข่มุกเป็นวันที่บุ๋มจะถีบไข่มุกลงคลองเนี่ย
บุ๋มจริงๆแล้วว่า ไข่มุกรักบุ๋มนะ
โอ้โหไม่ถามกูสักคำ
แต่ถ้าบุ๋มมีอะไรให้ไข่มุกช่วยอ่ะ ไข่มุกพร้อมจะยินดีจะช่วยทุกเรื่องเลย
จริงป่ะจ้าไข่มุก ตอนนี้มีอยู่เรื่องหนึ่ง ที่บุ๋มอยากให้ไข่มุกช่วย ไข่มุกช่วยไปไกลๆส้นตีนผมได้ไหม
ได้
ได้
บุ๋มมาก
นี่คนกำลังจินตนาการมาโอ้โหในรองเท้าไปเปลี่ยนแล้วมาเตะให้แห้งเลยเนี่ย
ก็อยากให้อารมณ์ด
อยากอารมณ์ดีก็โดดลงไปเล่นน้ำไปหาลูกน้ำแดกข้างล่างลงไป
ี น้ำเน่า
โอ้โหหน้าแกเน่ายิ่งกว่าน้ำอีก
ว่าตลอดว่าตลอด
นี่ฝนตกอย่าไปยืนตากฝนนะ
ไม่อ่ะ
น้ำจะขังที่หน้าดิ โอ้โหหน้าตายก็ทอดน้ำทิ้ง
อุ้ยสุดยอดเลยอะ โอ้โห นี่เป็นที่ที่พี่ตูนเขายืนใช่ปะวะ
กูเห็นเขายืนครบทุกที่เลยเขาเดินเพ่นพ่านหมดเลยอ่ะ
โอ้พี่ตูนพี่ตูนโอ้ยพี่ตูน
เฮ้ยเดี๋ยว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 
พี่ตูน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงทำอะไรอ่ะ
เอ้า ได้สัมผัสกับพี่ตูนอย่างใกล้ชิดไง
โอ้พี่ตูนอยู่ไหนวะพี่ตูน
พี่ตูน โอ้ได้จูบตีนพี่ตูนแล้วเนี่ย พี่ตูนนี่ไอดอลโอ้โหพี่ตูน สุดยอด
เฮ้ยกูว่ามึงไม่ได้ออกแนวชอบแล้วกูว่ามึงออกแนวโรคจิตแล้วเนี่ยเอามึงจูบเวทีมึงบ้าปะเนี่ย
อยู่ในใจกู แจ๊คมึงจำคำกูไว้นะเว้ยสักวันหนึ่งกูจะขึ้นมาเหยียบบนนี้ให้ได้
มึงก็เหยียบแล้วไง
ไม่ใช่เหยียบเลยเห็นเธอแต่ขอบคุณมากจ้ะเห็นเธอตะโกนหาพ่อ เจ็บช้ำจนน้ำตาคลอ ให้พ่อมาโอ้โหตั้ง5 บาทขอบใจมากจ้าร้องไห้หาแม่เธอหรือเห็นเธอตะโกนเรียกหาเดี๋ยว ให้ผมทำไมนะ
ฮะ
ร้องเพลงเพราะ ก็เลยเอาตังค์มาให้
ไม่ได้ขอทานเหรอ เอานะ ช่วยๆกันไม่เป็นไรหรอก
ให้มาหาพ่อเธอหรือ เห็นเธอโอ้ขอบใจมาก อะไรอ๋อไม่ได้ให้แลกตังค์โอ้โห ไอ้อ้วนเอารองเท้าไปแดกข้างฉันมีผัวแล้วพี่
มึงพัฒนา
ตอนแรกนึกจะมาสร้างความหนักใจให้
แย่งเมียกู มึงตาย เอ้า
มีคนยิงกัน โทรแจ้งตำรวจ ฮัลโหลตำรวจนะครับมีคนยิงกันครับ
ไปหามาจากไหนเนี่ยไอเด็กพวกเนี้ย
โอ้ยกว่าจะได้มาไม่ใช่ง่ายๆเอาเขียดไปเกี่ยวเบกนั้นแล้วไปล่อมาจากหุบเขามังหุบเบกก็กระวัดติดเบกออกมา
มันคนละตัวเหี้ยเลยนะฮะเขียนไปรอดมาเลยเจ๊
แล้วก็ดิ
ตาถึงนะเจ๊เนี่ย
เอ้ นั่นเด็กนั่นเด็กอะใคร
นัดเดทใครไว้อีกอะ
นั่นเด็กที่เป็นดาราช่องสามอยู่ใคร
อ๋อ นัดเดทคุกกี้คุกกี้คุกคุอะไรเหรอ
ได้ที่คุโมคิโมยะอะไรเนี่ย
นั่นเด็กของคุณเอเขาไม่ใช่เหรอ
มาขอจากว่าไป
จริงเหรอ ใช้ได้เลยชุดนี้ใช้ได้เลยก็เล่น พัฒนาขึ้นเยอะ โอเคโอเคจะได้เอาคัด ย่า
<laughs>
เก็บไว้ให้ดีเลยนะชุดนี้นะอย่าปล่อยให้หลุดมือไปได้นะตัวเงินตัวทองทั้งนั้นเลยเนี่ย
พูดง่ายๆกับตัวเหี้ยว่างั้น
ตัวทำเงินทำทอง
อ๋อเหรอ
ราศีคนรวยจับเลยนะเนี่ยดีมากลูกดีมากเอาไปพักผ่อนก่อนลูกไป
ว่าก็ ยอดเก่งๆมาทุกคนเลยมันต้องอย่างนี้
นี่จาพนมนี่เก่งนะอีก2-3 วันนี้จะส่งไปฮอลลีวูดแล้วเนี่ย
ไปทำไมอ่ะ
เอ้าไปเป็นคู่ซ้อมกับเฉินหลง
อ๋อเหรอ นี่โกอินเตอร์เลย
โกอินเตอร์เลย
สุดยอด
ให้เดินพรมเขียวเลย เก่งมากเลยอ่ะ
เจ๊
ตานี่เก่งจริง
เดือดมากเลยนะเจ๊
ใช่จำเอาไว้นะทุกท่าเนี่ยแล้วก็ไปใช้กับเจเข้าใจไหม
มันแรงเกินไปอะเจ๊
เจชอบแรงๆอ่ะ
ซาดิสนะเนี่ย
ไปดู
เจอท่าไม้ตายสลายวิญญาณเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเอาข้างเอาข้างโอ้ยโอ้โหร้อนตีนโอ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้ย นี่
ตีตีตี
ไอ้นั่นตีเขาพังแล้ว
เข่า 20 กว่าคิวมันไม่มีพลาดสักคิวเลยเนี่ย
จริงด้วยพ่อมันเก่งมากๆเลยอะ
พ่อมึงสิใครพ่อมึง
เออพ่อ
ใครเนี่ย
ชอบหลวงพ่อด้วย
เก่งมากโอเคครับ เอาพักกันก่อนพักกองพักกอง
เก่งมากเก่งทุกคนเลย